สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อกันนี้เราค่ะสาวๆ พักเมื่อยพี่น้อง โต๊ดว่าได้เด็ดบ่แห้ง
เมื่อนี้ มันบ่ค่อยได้สดดอกช่วงนี้มันต้องเป็นของล่างสต็อกของข้าง ต้องแบบ สดบ่ได้มันต้องซื้อแบบ
สดๆใหม่ๆ
ว่าไปแต่เช้าเลยบ่เช้าบ่ได้สด แต่เช้า
มาพี่น้องดื่มเหล้า ดื่มไวน์ พากันกับนั่งน้อยพากันไปรอ
เขาไม่เห็นบอกเขาไม่เห็นขวดไว้บ่
ตามมา
ได้บ่เสียนให้สิได้บ่ ได้บ่สิเห็นไว้สิได้บ่สิ ได้บ่
ได้แต่ว่าไปเห็นที่หอก็เป็น
อ๋อสั่น โซ่กัน
ได้แล้วหลาย
มันต่อ
เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเนาะนั่งอยู่ในผับ ไม่ได้ให้ครีมกันแดดพี่น้อง ลายสัก ลายสักล้อ
เห็นแล้ว มา
มีลูกหน่อย
แกลงหน่อยนะ
เอานั่งหน่อยหัวเธอคือลุกขึ้นกันก็ต้องเองนะนั่ง ผมนะ นั่งจะไปที่โด่ง
จะไปทุดงกัน รอให้ เราทุดง จะ ทุดงเมซี่ เมซี่ เสียงยังไม่อยากไป มันแบบไล่ให้
มันไม่พูด
กันไหน มาจากไหน
เอาบอกกับพี่น้อง บอกเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรจะไปที่โด่งที่ใด
กอดข้อกันเป็นเราสาว เอาเรื่องกันว่าผู้สาวว่าผู้สาว เซียวเซียว เซียวกันเซียวเซียวเซียว นี่เซียว เซียว เออ นี่ เอาละหลายความมาหลายให้ yes yes please.
ว่าผมช่วย
Hello, yes, all right. Hello, Mr. Hula hula. You good? Enjoy. You enjoy today? Suntan today. เนาะ หาคน มันผู้ใดสิ ไปมือจากขอดิ น้ำดื่มไปจังหวะ เจียววันนี้นี่เจียววันนี้ ไม่ยังลูกค้า
ขอพี่น้องเป็นแดง บอกกับพี่น้องไปพี่น้องสมคือทอดมึงหลาย
ขึ้นหอด
ต้องให้นั่งดื่มก่อนต้องให้นั่งดื่มหลายๆนั่งกี่เบา
ขึ้นหอดกับทรงกันมาทีหลังมันมาคนนี่นะจอยมาบอกนี่นะนี่นะมาแน่บอกจอยขอทั้งในนี่นะนี่นะ I love you I love you I love you tonight บ้า เป็นบ้าไปหาบอกเขาเนาะ บอกตัวอย่าง I love you tonight มาสั่งเลยนะ ยักษ์นี่ก็ได้ เมาคักอะไรผู้บ่าวไล่กัดเจ้านะ ทั้งกี่โผทั้งหามทั้งค่อยซ้ำกันเบิด
ว่าเขาอ้วนเขาอ้วนหน้าตาดีแต่อ้วน
แต่อ้วนไหน
หลาย นี่อ้วนเสียขาว
ไอ้กับน้องกัน น้องกับไอ้กันไอ้กับน้องกัน
ที่ว่าเขามางานแต่งงาน
ไอ้กับกันที่ไอ้กับน้อง
วันนี้มีบาสคือเขาเล่นบาส บาสเขาคือบ่มา ปกติแล้วพวกแกบาสเป็นแล้วเขาจะมานั่งอยู่
ทาปากนิดนึงก่อนเดี๋ยวผู้ชายไม่เจอ หล่อจังเลยอะไร
บาสไม่ไปแล้ว
ไปแล้วว่า
นั่งรอบาส
จอยให้จอยซ่า กูว่าก่อนจะมาจอยซ่าเด้อ มามัน I love you จอยซ่า บ้าปะข่อยเนาะข่อยก็มุนเลย งานดูเลยจ้า
มีถ่ายวิดีโอได้หลายคลิปอยู่
น่ะ
เดี๋ยวติดทยอยส่งไปเบิ่ง
ให้มากันจ้า
งานตามความเคลื่อนไหว
ตื่นกัน มันหลอนมาหลอกเด้อ
เป็นกระเทยที่สวยสุดในเมืองบาสนะคะสองคนเพราะว่าเบิดเมืองมีกระเทยอยู่สองโตนี่แหละพี่น้องจ๋า
เขาเรียกว่ามีสีเหลือง
เขาบ่มีสิทธิ์เลือกก็คือ
สวยกว่านี้เขาก็บ่กินหรอกล่ะ
มีงามอยู่สองคนนี่แหละค่ะ
สวยกว่านี้เขาก็บ่กินหรอกใช่
สวยเกินก็บ่กิน
สวยกว่านี้สวยก็ยังไม่ได้ก็บ่กิน ข่าวมันข่าวเพราะว่ามันเจ็บ นี่ไงล่ะแล้วเป็นดาวจังเลยอ๋อ
ว่า
เป็นดาว สวยจังเลยสวยจังเลย
เป็นประกาย
บ้า เป็นดาวก็เป็นบ้า เป็นดาวที่บ้าที่สุด นี่ปัญหายังเว้ยเฮ้ย ไม่หาได้ไม่ปัญหายัง
ปัญหายังคุยกัน
You alright man ตีกันน้ำเรื่องอะไรประเด็น มาแล้ว ถ้ากันนั่งกิน อาหารน้ำปลาหน้ากันไปซื้อละพี่น้องไปหามวนกับเพื่อนผู้เศร้า
หากวนตีนเข้าบ้าน
หากวนตีนคนเหลือทั้งเว้นสละไม่ได้ตีกันนะ
หากวนตีนเข้าบ้านกันพี่น้อง
หากวนพวกงานแต่งเขาคือมาอาละวาดงานแต่งมันถึงตัวผู้ชายกับงานแต่งเขาพวกนี้มันมีเขาเป็นงานแต่งสิมาจิ้งโตเจ้าซะ ฝ่ายเจ้าชายฝ่ายมักเจ้าบ่าวน่ะคือผัวคือเมียใคร ฝ่ายเจ้าบ่าวน่ะคือเป็นผัวอ่อนเป็นเมียใคร ฝ่ายเจ้าสาวน่ะคือเป็นผัวพี่โจ้
กูก็งงเว้า กูก็งงกันมึงเอาอย่าง
ลงสด มีบ้านกันยานมาได้ว่าแล้วก็จะยานเขา ถ้าบอกนะผมอยากไล่ผมจะรอด
หนวกหูป่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปแล้วล่ะไม่ดูโดนละสักกา
มันโดด
โดนไลฟ์
ไม่ได้ไปง่ายดอกไหว้ไม่ได้เบิด
หมายถึงว่าเดี๋ยวก็ปิดแล้วปิดกล้องแล้ว
ต่อ แต่มันต่ำกันยังบ่ได้มันต่ำ ก็นี่แหละห้องเจ้าเราบอกไปดูพี่น้อง หลังจากนี้ หลังจากนี้ เธอกันไปรอ หาใจ I know I know หัวนอ อ้าว alright your friend there your friend บอก มันต้องเบื้องหลังเลย your friend there ยิ้มไปก่อนยิ้มไปก่อนอยากเบื้องหลังก็ได้ เงินแม่มันเลยได้หรอ เป็นเจ้าเบิร์ดเท่านั้นในเมื่อเลยเป็นเจ้าเบิร์ดจากเบิร์ด Your name Johnny your name Amy your name ยังบอกว่าจากเบิร์ด ซื้ออย่างเจอ นี่ยืนสวยอย่างนี้ ก็ยืนเก๊กสวยอย่างใหญ่ๆนี่เลย สวยสั่น คิดว่าจะฆ่ากันเธอเลยนะเสียใจด้วยจ้ะ เรามาหากันเธอ เถ่าก็อยู่ส่วนเถ่าได้ถอไม่ไงเอ้ย ให้ลูกหลานเกิดได้ถอ ก็ดอกกระเดียอะไรถอ เฮ็ดบาปกับเธออะไรล่ะพูดแต่เราว่าเป็นสนี่น่ะนะ
เรื่องมีข่าวผัวเรา
ผัวเราบอกว่า
โอ้ยสั่นกันไม่นอนล่ำ
ผัว เรากับเป็นเมียเฮานั่นแหละท่านแม่นั่นสุดท้าย ปีนี้แมวน่ะ เสียค่ะเจ้า นั่นแหละนี่นั่นแหละไม่ว่าอะไรกันหรอกถึงบูเจ้าขาสั่น กูรอกระเทยมากกูมากระเทย
ลงไปอีก
มากระเทยวิธีอ๋อคนนั้นหรือเปล่าแต่ตีแก้มนะได้กระเทยเดี๋ยวบางไหนวะวิธีอ๋อ แต่กระเทยเหลวบางนั้นก็อ๋อเขาไปสนใจมารอ รอค่ะเป็นน้องหนอกแล้วรอ มอนน้ำเมืองเนี่ยเนาะคุยคุยเนาะคุณน่ะ
คนหลาย
มันอจอหรอก
เมื่อท่องเที่ยว
สัญญา
มันคอนกัน
ไม่อยู่รอเจ้าอยู่
ที่จะปาก
สัญญาไม่ติดขัด
ยังไม่อยู่ไกลกูแล้วกูจะเป็นประสาท ต่างคนต่างอยู่เลย กูจะเป็นบ้า
กูเดินซื้อหยอดกูดิ พี่จอ เอายาวโน่สั่น พ่อกันเจ้า เออว่าไหน อีมอนดูสิ เราคนสาว พี่ขอคือแท่นดีนะ
แต้มอย่าง แต้มทีมึง โอเคครับพี่น้องค่ะ
มันแท่นดอกผิวฟ้าต้นผิวฟ้า
เดี๋ยวจะไปงานเสียงดัง
ฟ้ามันคือ ฟ้าขึ้นบนโต๊ะ
มันเสียงดังเกินพอจะไปเลยได้พี่น้องเด้อเดี๋ยว
ไรเนาะ
โอเคค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันที่มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า Love you so.